แค่เราเริ่มรู้ตัวว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้จะเทเราแน่ๆละนะคะ รู้ตัวแล้วว่าจะโดนเทเนี่ยต้องรับมือยังไงนะคะ คือถ้าเป็นฟ้านะฟ้าจะบอกว่าก็ต้องชิงเทเขาก่อนเลย คือเราอยากให้เราอ่ะเป็นถูกฝ่ายถูกกระทำอ่ะนึกออกไหมอย่าให้เขามาบอกเลิกเราบอกว่าเออเออห่างๆกันก่อนนะ อย่าให้เราต้องเป็นฝ่ายต้องมาถูกกระทำถูกเขาบอกเลิกโดนเขาเทอย่างนั้นนะคะ เราจะต้องชิงบอกไปก่อนเลยนะคะ แบบว่าว่าเราเนี่ยโอเคแบบเป็นเพื่อนกันนะหรืออะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องไปเอาชนะกันขนาดนั้นนึกออกไหมบอกให้เขารู้ตัวว่าโอเคฉันกับเธอเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า หรือว่าเราก็อาจจะแบบบล็อกไปเลยนะคะ หรือว่าอาจจะไม่รับสายหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราถนัดเนาะแต่ว่าเป็นการส่งสัญญาณนะคะ ให้เขารู้ว่าเอ้ย เราก็ไม่เล่นกับเขาเหมือนกันนึกออกปะไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่จะเลิกเล่นกับเราแล้วอย่างเงี้ยนะคะเขาเองเนี่ยเขาก็จะรู้สึก easy ขึ้นด้วยนึกออกไหมในขณะที่เราก็โอเคไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องกระทันหันอะไรนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นึกออกไหมเออมันไม่ต้องมีใครมานั่งดราม่าเสียอกเสียใจอะไรกันขนาดนั้นทำให้มันจบแบบสวยๆ cool ๆนะคะ แล้ววันหน้าคุณก็อาจจะกลับมาคุยกันอีกก็ได้จำไว้นะคะว่าถ้ารู้ตัวโดนเทเนี่ยชิงเทเขาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ทำตัวสวยๆค่ะ เดี๋ยวคุณก็หาใหม่ได้เองแหละ